ระหว่างภูมิเปรตกับอสุรกายนะครับภูมิไหนลำบากกว่ากันฮะ
เหมือนกัน เหมือนกันฮะ แต่อสุรกายหนักหน่อย เห็นแสงสว่างไม่ได้กลัวเพราะหนักกรรมหนักมากแล้ว
กลัว โอ้
คือความดีคิดไม่ออกเลย
ครับ
แต่ยังมีอยู่นะ
โอ้เปรตยังดีกว่าอสุรกายนะ
ใช่
ฮะ
อสุรกายเห็นแสงไม่ได้ต้องวิ่งหนีแล้ว
กลัวแสง
ใช่
บุญก็คือแสงนะ
ใช่
กลัวบุญด้วยเอาแล้วเขาจะได้แล้วเขาจะ
ถูก
เปลี่ยนความรู้สึกยังไงครับหลวงตา
ก็คืออสุรกาย ภูมิทั้งหมดในโลกเนี่ยตอนที่ฝึกกับหลวงปู่นะ
ครับ
แม้แต่ผีทุกอย่างที่มันอยู่กับมนุษย์ผีกองกอยผีอะไรพวกเนี้ย ผีกระหังผีกระสืออะไรพวกเนี้ยมันเกิดจากมนุษย์ทั้งนั้นนะทุก
อสุรกายก็มาจากมนุษย์เนี่ย
ถูก
คือตอนเป็นมนุษย์ทำสิ่งที่ไม่ดีไว้
ตลอดแล้ว
โอ
ไม่ได้ทำความดีเลยความดีไม่ต้องพูดถึง
้ ครับ
นี่ความเชื่ออะไรไง
ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปอืม
ใช่